สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีรถไถ อีเซกิ ห้าสี่ศูนย์ มารีวิว หนึ่งคันค่ะ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบดัดดินหน้าและผานหลังค่ะ มาดูรอบตัวรถกันนะคะ รถสวยสภาพเดิมเลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ค่ะ สีเดิมจากโรงงานมาสวยๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า ได้ค่ะ ถ้าถ้าถ้าลูกค้าท่านไหนสะไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านนะคะ สามารถจองทางอากาศได้ค่ะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มาดูด้านหลังตัวรถกันค่ะสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ
เดิมหมดเลยคันนี้ครับไม่ได้ทำอะไรเลย
มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่พาญาติพี่น้องมาซื้อรถร้านเรานะคะ เราจะมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทค่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงตัวรถกันนะคะเครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้งานนะคะ